สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้พี่ก็จะมาโชว์ตัวของน้อง Yaoyao นะทุกคน โดยการใส่หอกใหม่นะครับ หอก Rightful Reward นะที่พี่เอาไปลองใส่ให้จงลี่มาเนี่ย พี่บอกว่ามันดีมากโดยเฉพาะกับ Yaoyao นะครับ มันดียังไงนะ พี่จะแบบใส่ artifact ปกติ Yaoyao เราก็จะใส่เลือดใส่ heal ใช่ไหมหมวก heal โลก healing นะครับ แต่นี่คือพี่ใส่แบบหมวกคลินะครับ ถ้วยโบนัสไม้นะครับ มีอาจจะติดแค่นาฬิกาเลือดมาแค่อันเดียวนะครับ เออ ก็ใจจะใส่อยากจะใส่พลังโจมตีด้วยซ้ำไปนะ แต่มันไม่มีนะครับ พี่ใส่ประมาณอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อ่า Energy Recharge ก็มีแค่ร้อยสี่สิบนะ เออ ไม่ใช่สองร้อยเหมือนทุกทีนะครับ แล้วก็มีแบบพลังชีวิตอยู่สามหมื่นนะ อืม แต่ว่าด้วยความที่เป็นหอกตัว Rightful Reward เนี่ย มันมัน gen พลังงานทันนะ พี่บอกเลยว่ามัน gen พลังงานทัน เออ มันโกงอ่ะไอหอกเนี้ยนะครับ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะทุกคนนะ โดยที่ที่พี่จะใช้นะครับ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย มีไรเดน อ่า อี เอ็ม พันนะครับ เออ เป็นตัว Hyper Bloom นะ แล้วก็มี อ่า เอาน้ำไปสองตัวนะครับ เอาไปทั้งเย่หลานทั้งยูโกฮากิเลย เพราะว่าน้ำตัวเดียวมันไม่ไหวนะ มันแบบ มันมันจะตีปูช้า เออ อันนี้คือ คือคิดไว้ก่อนแหละ มันคง มันคงจะตีปูช้าแหละ เออ ก็เลยเอาไปสองน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า เนี่ย หลายคนบอกก็เล่นสองพืชสินะครับ พี่บอกเลยว่าพืชเดียวมันพอ Yaoyao มันพอนะทุกคนนะ Yaoyao มันเก่งมากนะครับ มันตัวเดียวมันพอนะ มาดูกันนะครับ ช่างหัว buff นะครับทุกคนครับ เราเล่น Hyper Bloom อยู่แล้ว buff มันไม่ค่อยเอื้ออยู่แล้วนะ มากูเคนกิก่อนนะครับทุกคนครับ มาถึงก็เติมน้ำกด skill อะไรไปเลยครับ จังหวะรอนี่มันแบบมันกินเวลาเราไปสิบวิเราก็กด skill อะไรให้เรียบร้อยแล้วกันนะทุกคนนะ เสร็จแล้ว Yaoyao นะครับ เราจะต้องกด ulti นะครับ แล้วก็เอาน้องมายืนตีแบบนี้นะทุกคนนะ เพื่อให้ตัวอ่าตุ๊กตามันช่วยเราตีนะครับ ในการสแปมพืชเห็นไหมเออ wave แรกก็ยัดเข้าไปก็ได้ประมาณนี้ละ เออ เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะครับ ทุกคนครับ ก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อสามสิบวิอ่ะ อืม ก็น่าจะได้นะครับ
眼神如何呢？
ก็กดเข้าไปอีก wave ที่สองนะครับ wave ที่สองนะ Yaoyao ก็มาอีกหนึ่งรอบนะครับ คือ wave แรกเนี่ย มันมีปัญหาตรงที่อ่า มัน มันตื่นช้าใช่ไหมเออวนวัวแต่ลุกนะครับ มันก็จะเสียเวลาหน่อยนึงนะครับ เออ เนี่ย ส่วน wave ที่สองก็เสียเวลาจังหวะที่มันกระโดดหนีนะครับ ก็คอยคอยดูจังหวะที่มันกระโดดหนีนิดนึงนะครับ เออ แล้วก็กด skill ไปนะครับ ตอนนี้ เห็นไหมมันใกล้จะตายแล้ว มันเหลืออีกนิดเดียวเอง เป็นไง เออ เนี่ยคุณเชื่อในพลังของ Hyper Bloom หรือเปล่านี่ ไรเดนเลเวลแค่แปดสิบหกเองด้วยนะ เออ ไรเดนเลเวลแปดสิบหกเอง มาดูปูบ้างครับ ปูมันจะใช้เวลาเยอะกว่าเมกมักกุเคนกินะปกตินะครับ เออ เพราะว่ามันอึดกว่าด้วยความที่มันมีโล่ ถ้าเราแบบไม่ได้แบบมีตัว mage หน้ามามาชาร์จตีทำลายโล่มันก็จะช้านิดนึงนะครับ แต่ด้วยความที่เราเล่นเป็น driver เป็นเหยาๆเราก็ต้องแบบใช้น้ำสองแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ยืนตีนะครับ ตีด้านข้างอย่างนี้ไม่ work นะ เพราะว่ามันตีไปแล้วมันติดไอ้ขาวๆครับ มันไม่โดนไอ้เขานะทุกคนนะ เราจะเราต้องตีให้โดนเขาสีแดงอ่ะ มันถึงจะทำให้โล่มันแตกไวนะครับ อ่ะ wave แรกผ่านไปสามสิบวินะครับเห็นไหมมันมันลดน้อยกว่ามากุเคงกินะเออมากุเคงกิมันลดเยอะกว่านี้นะครับมันจะอึดกว่านิดนึงแต่เราก็ มั่นใจใน Hyper Bloom นะทุกคนนะเออเราต้องเชื่อมั่นใน Hyper Bloom ครับ อ่า wave ที่สองผ่านไปนะครับมันก็จะดำดินนะทุกคนนะจังหวะนี้นะครับก็จะเป็นจังหวะที่ต้องทำลายโล่ใหม่อีกหนึ่งรอบละ ปราบเขาให้นะครับเนี่ยเสร็จแล้วมันจะชอบหันข้างมาให้เราเออเพื่อแบบ เนี่ยเราเราก็จะตีไม่ค่อยโดนเอออ่ะแต่ก็ยังได้อยู่นะครับยังได้อยู่โอเคครับหนึ่งนาทีหมดไปนะครับดูว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะห้าสิบเจ็ด ห้าสิบหก ห้าสิบห้าและห้าสิบสี่ครับประมาณนี้ถือว่าดีนะครับโอ้ข้างล่างมีเวลาตั้งสองนาทีอ่ะ buff คือไม่มีประโยชน์เลยนะเออมาจังหวะนี้ก็จะจะลำบากตรงนี้นิดนึงเพราะว่า ulti เหยาๆมันหมดนะครับเออ ulti เหยาๆมันหมดเราก็ต้องแบบมาเก็บ ulti ก่อนนะจังหวะนี้ก็เดี๋ยวเอาโยกุยโยนธรรมดาไปก่อนนะครับแล้วก็อะไรเล่นมาปาดเพื่อเก็บ ulti นะครับ จังหวะนี้พยายามฆ่าตัวปืนไฟให้ได้สักตัวหนึ่งนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่เสียเวลาครับเดี๋ยวมันกระโดดไปไกลแล้วมันก็จะคอยขัดเราพี่จะพยายามฆ่าปืนไฟก่อนนะเออรู้สึกว่ามันจะเป็นตัวที่ทำให้เรางึกงึกงักงักนะครับ อ่ามาแล้วครับ rotation แรกมาแล้วครับเดี๋ยวเย่ากระโดดนะครับตัวรับวิ่งวิ่งแล้วก็ตีนะครับเป็นตัว driver นะครับแล้วก็เล่นเหมือนเล่นหมอไปอ่ะเออง่ายๆเลยแต่ว่าหมอไปมันจะโหดกว่านี้หน่อยเพราะว่าหมอไปมันเป็น mage นะครับแต่เหยาๆมันต้องแบบต้องมี ulti มาช่วยต้องกด ulti ก่อน เออสังเกตว่าที่พี่ใส่คลิใส่อะไรมานะ damage โยกุย ป้าบก็ให้นะครับ มันไม่ช่วยอะไรหรอกนะทุกคนนะมันเบามาก เออมันเบามาก มันได้แบบเออ แค่แบบสามสี่พันอ่ะเออสามสี่พันแต่ damage หลักๆของเรามันมาจากตัวของ Hyper Bloom นะครับสองหมื่นเก้านะสำหรับไรเดนเลเวลเอ่อ แปดสิบหกนะครับไม่มีการ buff นะไม่มี buff ช่วยไม่เหมือนหมอไปเนาะหมอไปมันมี buff ช่วยนะครับ เออแต่มันก็ทำเวลาได้ดีอยู่นะเนี่ยเออ สี่สิบสามวินะครับ เอ้ยมันได้นะมันไหวนะ Hyper Bloom มันโกงนะทำไมแบบคนไม่เล่นกันนะครับเดี๋ยวเหย่าตัวเดียวมันพอนะเดี๋ยวเหย่าตัวเดียวมันพอเออเนี่ยแล้ว ยิ่งตอนนี้มันมีหอกไอเนี่ยนะครับหอก Rightful Reward นะครับสังเกตว่าคือเลือดทีมอ่ะไม่มีแบบเข้าขั้นอันตรายเลยนะเพราะว่ามันฮิวแรงแบบ แรงเวอร์เกินนะครับตัวเนี้ยเป็นตัวที่ฮิวแรงมากแต่ว่าขอพรสวรรค์เลเวลหกหน่อยนะเออเขาพรสวรรค์ ulti เนี่ยเลเวลหกหน่อยเพราะว่าเคยเจอเลเวลหนึ่งมาละ <laughs> ฮิวไม่ทัน เออเคยเจอเลเวลหนึ่งมาฮิวไม่ทันขอเลเวลหกหน่อยนะครับเอ่อเลเวลก็ถ้าถ้าขึ้นแปดสิบมาเลือดมันประมาณ สองหมื่น up อยู่แล้วนะครับนี่ก็ใส่นาฬิกาไปชิ้นหนึ่งนะครับแล้วมีหอกไอตัว Rightful Reward เนี่ยนะครับช่วยนะครับมันก็เลยทำให้เลือดถึง สามหมื่น แล้วมันก็แบบฮิวโคตรแรงละนะทุกคนนะฮิวโคตรแรงละเออใส่ของอย่างเงี้ยคือไม่ได้แล้วอะสังเกตว่าคือคือ recharge ก็คือแบบมีแค่ร้อยสี่สิบนะเออ recharge มีแค่ร้อยสี่สิบก็เพียงพอเลยนะครับก็เพียงพอเลยเพราะว่าไอตัวเนี้ยมันได้แฟลชมา แล้วน้องพอฮิวตลอดไงน้องฮิวหมู่ตลอดกด ulti ปุ๊บฮิวปั๊บก็คือพอกด ulti ปั๊บมันก็พลังงานก็เด้งเลยนะครับเพราะว่ามันได้มาเลยสิบหกนะถึงแม้ว่าตัวพลังงานน้องจะใช้ถึงแปดสิบนะครับแต่ว่าสังเกตดูว่ามันใช้แล้วมันก็เต็มเร็วมากนะถามคำเดียวครับว่าเจ้าเชื่อในพลังของ Hyper Bloom หรือเปล่านะครับเออถ้าเชื่อก็จัดไปนะพี่บอกเลยเนี่ยนี่แบบเลเวลแปดสิบหกนะครับสำหรับไรเดนเนี่ยก็ยังทำเวลาหนึ่งนาทีกับห้าวินะครับในสองด่านแรกนะครับแล้วก็ด่านที่สามก็หนึ่งนาทียี่สิบวินะครับราวๆนั้นอ่ะเออมันก็สบายสบายนะไม่ได้แบบยากเลยสำหรับทีม Hyper Bloom นะครับมันทำให้ข้างล่างมีเวลาทั้งสองนาทีในการเล่นอ่ะอืมขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ